เมื่อกี้ฝนตกค่ะทุกคน ห้องนี้เสร็จพอดี แดดออกบรรยากาศสวยมากทุกคน บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ นี่คือที่เล็กทำงานนะคะทุกคน นี่คือเป็นห้องอาของวิลล่าวัง บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคน
That one was right up your alley. Let's make that work. Videos. And that you can still do. Yeah. No one can cancel.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ โอ้โห เร่งรีบกับเวลามากเลยเมื่อเช้าทุกคน <laughs> เขียนคิ้วเกือบไม่ <laughs> เขียนคิ้วเกือบไม่ทัน ฝนตกค่ะทุกคนนอนหลับสบายมาก เมื่อเช้าเนี่ย นอนหลับขนาดนาฬิกาปลุกนะทุกคน เล็ก <laughs> นาฬิกาปลุกติ้ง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 แล้วมีการดับเฉยแล้วนอนต่อขอสักสิบนาทีได้ไหม ประมาณเนี้ยทุกคน แล้วสิบนาทีมันไม่ใช่สิบนาทีนะสิคะท่าน <laughs> นอนเกินเวลาแล้วทีเนี้ย วิ่งเลยค่ะ วิ่งแบบว่า <laughs> วิ่งแบบตาตั้งเลยทุกคน วิ่งตาตั้งเลย แต่ก็ยังโชคดีหน่อยที่ทำกับข้าวแล้ว แล้วพ่อใหญ่ไม่ได้ไปทำงานนะคะทุกคน พ่อใหญ่ก็เลยมาส่ง อ่า ที่ ที่ป้ายรถเมล์อีกป้ายหนึ่งนะคะทุกคน จะโชคดีหน่อย <laughs> โอเคค่ะทุกคน อ่า อากาศวันนี้ก็ อ่า ฝนตกนะคะ ดูรอบๆได้เลยค่ะทุกคน ดูรอบๆได้เลย คือ คือบรรยากาศนี่คือหนาวมาก หนาวจริงๆ ไม่ใช่หนาวธรรมดา แย่ มองฉันทำไมคะ <laughs> ผู้บ่าวจ้ะ ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวน้อยมอง มองผู้สาวเฒ่าจ้ะ มองผู้สาวเฒ่า แล้วทีนี้ <laughs> แล้ว <laughs> มีการยิ้มด้วย อีตาคนนี้ โอ้ อายนะเนี่ย ถ่ายรูป ถ่าย ถ่าย <laughs> ถ่ายวิดีโอไป คนก็มองว่า เออ มันพูดอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวเล็กจะไปทำงานอีกไม่นาน รถเมล์ของเล็กก็จะมาแล้วค่ะ โอ้ หนาวมากทุกคน หนาวมากจ้ะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ หนาวไม่หนาวค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนยังไงก็สู้ๆนะคะทุกคน อ่าสู้ๆนะคะทุกคนอ่ายังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกคนบายบายจ้าไว้เจอกัน ใหม่หลังเลิกงานนะคะทุกคน บายบายจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสู้ๆกันต่อไปค่ะ ชีวิตยังไม่สิ้นมาแล้วค่ะรถเมล์หนู ทุกคนคะ ดูรีบไม่รีบ เล็กใส่เสื้อผิดทางทุกคนคะ ดูปกติตอนแรกไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะใส่เสื้อผิดผิดผิดด้านนะคะทุกคน ดู ใส่เสื้อผิดด้านทุกคนเล็กต้องรีบไป ไปเปลี่ยนแล้วค่ะทุกคน ค่ะทุกคน บรรยากาศข้างนอกค่ะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วค่ะลมแรงด้วย โอ้ย ตายแล้วเฮ้ยเบาลงแล้ว <laughs> มาแป๊บเดียวแต่ว่าเล็กมีความรู้สึกว่า อาทิตย์เนี้ยฝนน่าจะตกทั้งอาทิตย์บรรยากาศน่าจะไม่ดีทุกคนเดี๋ยวเล็กให้ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ตกแล้วไหมล่ะ เอาละ นี่ค่ะคือบรรยากาศแต่ก็ตกจริงๆแหละทุกคนวันนี้เล็กคิดว่าทั้งวันแหละ เอาเหอะ เอา เอาฮะเอาเอาให้พอใจ โอเค ลมแห้งแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ ลมแรงมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนดูบรรยากาศข้างนอก ข้าง ค่ะทุกคน ดูวิธีการเคลื่อนย้ายของอ่าอะไรนะสตูก้านะคะบังกะโล คือเหมือนเขาทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน ดูไปแล้วนี่คือสตูก้าอันเก่านะคะทุกคนแล้วก็อ่าบอสเขาได้สั่งสั่งตัวใหม่เข้ามาแล้วค่ะทุกคนแต่ตัวนี้ก็คือจะเอาไปไว้ข้างบนค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะเล็กเลิกงานแล้วค่ะ ไปซื้อของค่ะทุกคน หลังเลิกงานค่ะทุกคน หลังเลิกงานนะพ่อใหญ่ไปรับ แวะมาซื้อกับข้าวค่ะทุกคน เจอดอกไม้ ดอกไม้สวยมากๆทุกคน ดู สวยมากค่ะทุกคน อืม ดูค่ะ เดี๋ยวเล็กจะให้ดูราคานะคะทุกคน ตอนแรก ตอนแรกพ่อใหญ่ว่าจะซื้อให้ เล็กบอกว่า โอ้ยเสียดายตังค์ สองร้อยกว่าทุกคน มีสองร้อยกว่า แล้วก็มีร้อยแปดสิบเก้า อ่า แล้วก็ตัวนี้สองร้อย สองร้อยยี่สิบเก้าทุกคน โอ้ ไม่เอาอะเล็กบอกว่าไม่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 เอา สวย สวยค่ะทุกคน แต่รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าจ้ะ ซื้อกับข้าวกินดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันทุกคน วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินนะคะทุกคน เดี๋ยวเล็กจะพาดูรอกินข้าวกับเล็กนะทุกคนนะ เลิกงานแล้ววันนี้วันอ่าวันนี้วันศุกร์ค่ะทุกคนโอ้มีความสุข พรุ่งนี้ก็หยุดงาน รีแลกซ์ได้ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน สรุปแล้วก็มาโซนของไทยค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะได้อะไรนะคะ เอาแล้วค่ะ มาม่าค่ะ มาม่าค่ะทุกคน
Det är bra.
มานะ Ja, det är bra. Älskling. Ah, jag vill prova den här. Förut jag har provat rött. Men jag, jag vill prova den där.
Ja, gör det.
Mm, jag kan ta en.
Mm.
Ja, prova. นี่เคยเคยเคยกินแล้วค่ะ แต่สีดำเล็กยังไม่เคยกินนะคะทุกคน เดี๋ยวเล็กจะเอาไปลอง ลองกินดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง Hot อือหือเนี่ย spicy ค่ะทุกคนนี่ spicy อ๋อ then how också? อ๋อ
No, little spicy.
Little.
Only one.
อ๋อโอเค bara en.
But this is hot.
Men
Really spicy.
อืม super hot เล็กได้แล้วค่ะ นี่คือเป็นโซนของไทยนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีทุกอย่าง แต่เล็กของเล็กยังไม่หมดค่ะทุกคน วันนี้วันนี้ผ่านก่อน ขอผ่านแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เจอกันรอบหน้าค่ะ อ่า โอเค โอเค I think I think I think I need something. I want ฮ่าฮ่าฮานามิค่ะทุกคน ฮานามิ เดี๋ยวเล็กขอเอาฮานามิสักอันก่อนได้ไหมอ่ะ อยากกินฮานามิ อุ้ยเส้น เส้นหมี่ซื้อเส้นหมี่ก่อนสักอัน พ่อใหญ่เดินตุยตุยเลย เดินไม่รอเลย เดินไม่รอ อ๋อ มาม่าครับ ตัวนี้จะเป็นมาม่าครับ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ เดี๋ยว Vad är det? อ๋อ spicy อือหือ Vi har inte provat förut. Mm, spicy. Älskling, vi köper jättemycket uh, chi, uh, kyckling. ทุกคนมีดอกเฟื่องฟ้าด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพิ่งเห็น แต่ก่อนไม่เคยเห็นนะคะทุกคน นี่คือเขาขายอยู่ข้างนอกนะคะทุกคน ดอกเฟื่องฟ้า โอ้โห เนี่ยมีสีนี้ด้วยทุกคน สวยมากเลย ครั้งแรก โอ้โห ดอกทานตะ ทานตะวันก็มีทุกคน ทานตะวันสวยมากเลย จะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านดีกว่า โอเคค่ะทุกคน รอกินข้าวกับเล็กนะคะ ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะทุกคน เป็นวันศุกร์วันหยุด พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดของใครหลายๆคนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะทุกคนดูแลสุขภาพ และก็นี่คือเมนูอาหารเย็นของเล็กกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะกินเนื้อ เล็กจะกินหมู เพราะว่าเล็ก เล็กไม่กินเนื้อนะคะทุกคน รอกินข้าวพร้อมกันกับเล็กนะ อ่า ก่อนอื่นก่อนจะไปก็เล็กขอขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพนะคะ บายค่ะ